ยอดรวมบริจาคทั้งหมด 30,771,061 บาทครับ มีผู้บริจาครวมทั้งสิ้น 56,200 คนครับ เราได้คิดคำนวณเรื่องค่าใช้จ่ายทั้งหมด ตั้งแต่วันแถลงข่าว การเดินตระเวนในการรณรงค์ทั้งหลาย รวมไปถึงการจัดเวทีการถ่ายทอดสด รวมถึงการ์ดการรักษาความปลอดภัย อาหาร ฝ่ายพลาธิการ การเช่าเต็นท์ การเช่าเวที การซื้อธงบางส่วน ทั้งหมดเราใช้ค่าใช้จ่ายไปทั้งสิ้น 2,072,535 บาทครับ ทำให้เราเหลือค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นสำหรับความมั่นคงของประเทศที่จะมอบให้ส่วนต่างๆ ทั้งสิ้น 28,698,525 บาทครับ ในส่วนนี้ได้ถูกแจ้งจำนง ไม่อยู่ในวัตถุประสงค์ของบัญชีตั้งแต่แรก แต่อยู่ในวัตถุประสงค์ของผู้โอนว่าจะขอมอบให้กองทัพภาคที่ 1 ทั้งสิ้น 1,100,000 บาท แต่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งที่จะต้องหักเงินทั้งหมดให้กับกองทัพภาคที่ 2 จึงเหลือทั้งสิ้น 27,598,525 บาทครับ ในจำนวนนี้ทางกองทัพภาคที่ 2 ท่านขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่รวมพลังกันในการสนับสนุนในเรื่องของการปกป้องอธิปไตยของชาติ ท่านได้แจ้งความประสงค์ว่าไม่ประสงค์จะรับเงินสด เนื่องด้วยถ้ารับเงินสดจะต้องมีกลไกและคณะกรรมการอีกหลายขั้นตอน และอาจจะทำให้ไม่สะดวกในระบบราชการ ด้วยเหตุผลนี้ผมจึงได้ประสานกับกองทัพภาคที่ 2 ว่าต้องการสิ่งใดขอให้บอก เราขอแจ้งโดยหลักการเบื้องต้นนะครับว่า 1. จะทำการจัดซื้อจัดหาอากาศยานไร้คนขับลาดตระเวนป่าไม้ในเวลากลางคืน ซึ่งจะขออนุญาตเพื่อความมั่นคงแห่งรัฐ ไม่บอกรุ่นและสเปคให้ชาติใดเขารู้ แต่คณะกรรมการทั้งหมดได้รับทราบทั้งหมดแล้ว วงเงินที่จะใช้ก็จะไม่บอกจำนวนด้วยนะครับว่าจำนวนเท่าไหร่ แต่เตรียมเงินไว้ทั้งสิ้น 11,060,000 บาทครับ ประการที่ 2 เกี่ยวข้องกับหมวดที่ว่าด้วยเรื่องของสาธารณูปโภค เพื่อความปลอดภัยของทหาร การความเป็นอยู่ของ การเข้าถึงฐานปฏิบัติการ การอำนวยความสะดวก เช่น ห้องน้ำสำเร็จรูปไฟเบอร์กลาสจำนวน 15 หน่วย ถังน้ำ 1,000 ลิตรจำนวน 30 หน่วย ตู้คอนเทนเนอร์จำนวน 3 หน่วย แผ่นพื้นคอนกรีตแบบตันลวด 6 เส้น ขนาด 0.35 เมตรถึง 4 เมตร 400 หน่วย รถตัดหน้าขุดหลังล้อยาง 1 หน่วย รถไถนาเดินตามรวมโครง 10 หน่วย รถขุดบางรุ่นอีก 3 หน่วย ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะขุดสิ่งใดก็ตาม ขอสงวนในการไม่แจ้งวัตถุประสงค์ แต่จะเป็นไปเพื่อความมั่นคงของทหารหาญที่อยู่ที่นั่นให้ปลอดภัยที่สุดครับ ในส่วนที่ 2 นี้เราจัดสรรตามที่กองทัพได้เสนอมาทั้งสิ้น 10,055,000 บาทครับ ส่วนที่ 3 เกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภคและความเป็นอยู่ด้านการใช้พลังงานทั้งสิ้น เช่น เครื่องปั่นไฟ 16 หน่วย หรือรวมไปถึงแบตเตอรี่ 30 หน่วย โซลาร์เซลล์จำนวน 15 หน่วย สายไฟอีกหลายชนิดนะครับ หลายร้อยหน่วย แต่ถึงกระนั้นจะมีสิ่งนี้แล้ว ก็ได้แจ้งวัตถุประสงค์ให้คณะทำงานในกลุ่มนี้ทราบว่ามีกลุ่มคนผู้เชี่ยวชาญที่จะมาช่วยกันเสริมศักยภาพในการใช้โซลาร์เซลล์ในฐานปฏิบัติการใหญ่และปฏิบัติการย่อยหลายจำนวนนะครับ ก็เห็นผู้เชี่ยวชาญที่จะประสานได้ได้แก่กองทัพธรรม ซึ่งทำเรื่องโซลาร์เซลล์มาโดยตลอด และมีความโปร่งใสแน่นอนนะครับ ที่จะมาช่วยกันหารือ รวมไปถึงทางคุณรสนา โตสิตระกูล รวมถึงท่านเจ้าคุณโซลาร์เซลล์ที่ทำมาตลอดชีวิต รวมถึงได้ประสานกับทางดร.ชาลี เจริญลาภนพรัตน์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในการวาง TOR ในเรื่องของไฟทั้งหมด จะเกิดประโยชน์สูงสุดให้ความสว่างด้วยพลังธรรมชาติ ให้ความมั่นคงต่อประเทศอย่างแน่นอน ในการนี้ทางกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้ประสานเรื่องถุงเท้าดำ กางเกงใน เสื้อยืดรองใน ซึ่งมักจะถูกมองข้าม ส่วนใหญ่จะเป็นอาหาร ท่านก็เลยแจ้งมา เราก็จะจัดให้จำนวนมากนะครับ บางรายการจะต้องเตรียมไว้ เช่น ถุงเท้าดำ 20,000 หน่วย กางเกงใน 15,000 หน่วย เสื้อยืดรองใน 10,000 หน่วย ที่เราจะต้องทำหน้าที่ให้กับกองทัพหลังจากนี้ครับ อย่างไรก็ตามเมื่อรวม 3 ยอดนี้ ณ ขณะนี้ปรากฏว่ายอดเงินที่จะใช้เตรียมไว้ใช้เนี่ยประมาณ 25 ล้านบาท ดังนั้นเรายังเหลือเงินอีก 2 ล้าน จะทำการประสานเพิ่มเติมเพื่อใช้เงินให้หมดจนเกิดประโยชน์สูงสุดกับกองทัพภาคที่ 2 ครับ ขอบคุณครับ